เท้าได้แบบ
เห็นไหมมันเริ่มมีกล้ามเนื้อขึ้นมา
ไงมันนุ่มอ่ะเพราะว่าเสียงมันไม่ทำให้
มันไม่ใช่กล้ามเนื้อมันไขมัน
ไม่ลงรูปอย่างนี้นี่
โอ้ย
เห็นเป็นชั้นๆเลยเนี่ย
ไม่ถ้ากินนม
ไข่
เราไม่ใช่คนอ้วน
กลางถ้ากินนมตอนนี้จะอ้วนไหม
นมโอเคนมกับโยเกิร์ตโอเคแต่เมื่อกี้เราจัดไข่ตุ๋นเกี๊ยว แบบ
กะเพรานู่นนี่นั่นไส้กรอกชีส
กะเพรา กุ้ง ไส้กรอกชีสแซนด์วิช
คัตสึ แซนด์วิช
เออไปอาบน้ำนอนเถอะไปดึก่
ไข
Slurpee
แล้ว
กินให้กินอ้วน
ตก10 ฟองพี่เมื่อกี้กินกัน
ใช่ป่ะ
10 ฟอง
แต่ไม่เป็นไร5 คน
ใช่ครับ
ก็คนละแบบสองแต่ก็มากกว่าคนละ2 ฟองอยู่ดีนะ
ใช่
มันก็ตักแบบ
ไปอาบน้ำ
จ้า
มาอาบน้ำกันดีกว่า
ไปอาบน้ำไปนอนดึกแล้ว
แม่นึกว่าคุณแม่มาวันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้ปลุกเลยนะสักแดดใกล้ถึงหัว
พี่เทม
โอเคปะ
แรงตรงนี้
พระอาทิตย์ใกล้ถึง
เลยว่าคุณแม่มาวันจันทร์
ได้เลย
เพิ่งรู้ว่าพี่เทมแรงขนาดนี้
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวคุณแม่
เพิ่งรู้ว่าพี่เทมเป็นคนแรงแบบนี้
คนนี้ไม่ยอมอาบน้ำ
เกือบไม่มีมาบ่นแล้วไหม
เอาประมาณนี้
เดี๋ยวคุณแม่ไม่อาบน้ำ
เกือบเที่ยงเลยนะ
ทำไมคุณแม่ไม่อาบน้ำ
เกือบไม่มีมาบ่นแล้วนะ
ไม่เอา
จะรู้ไหมกี่โมง เพิ่งรู้ว่าพี่เทมแรงขนาดนี้นะ
เออมันกาได้อยู่แล้วแหละ
ไม่รู้เลยนี่แรงแล้วเหรอ
นี่ตอนแรกเดินไปพี่เทมเดินไปนี่ดีข้างหน้าพี่เทมสักพักเลย รักโมนะ มึงกะว่าไป <laughs> ไอ้เต้ยเนี่ยโมเราจะทำความฝันโมต่อนะสักพักเขาเริ่ม เฮ้ยเขาประกาศแล้วเหรอวะ
มันแค่มันเสียว
เฮ้ยเกือบ บ่นมา
เผื่อไง ไม่งั้นมัน
ล่ำลาไปแล้วไง
ไม่ก็ไปพูดกับเบนซ์กับ
พี่โมตาส้มโดยธรรมชาติ
โอ้เล็บ
หลับตาดิ
หักเหรอแตงโม
ไม่มันเป็น
ต้องทาก็สีส้ม
อะไรนะ
ตรงเนี้ยค่ะสีส้ม
ตอนนี้ที่ล้างเรียบร้อยไหม
ไม่ต้องทาไม่ต้องทา
ใช่ ตาเขาแบบปูดออกมามากเลยมากเลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่มัน
ไป
เขาเรียกว่าตา
คือว่าชมอ่ะ
ไม่เขาเรียกว่าตาโล่คนตาโล่เป็นไง
ไม่เขาเรียกว่ามีเนื้อที่ในการแต่งตาเยอะ
เบ้า
ไม่คือแบบบางทีเทมพยายามจะชมไงแต่มันเทมใช้คำไม่ถูกอะแล้วมันออกมาเป็นแบบเหมือนด่า
ตามาก เบ้าเขาเรียกว่าเบ้าหน้าเอ้ยไม่ใช่เบ้าตาเออเบ้าตา
เบ้าตา
เขาไม่ได้เรียกว่าตาโป่งใช่ไหม
ถ้าเกิดทุกคนจะมา
เบ้าตา
เบ้า
วิพากษ์
ไม่เขา